ปกติผมไม่ค่อยสนใจเรื่องการทำศัลยกรรมมากเท่าไหร่ แต่พอเริ่มทำงานเจอผู้คนเยอะๆ ผมก็รู้สึกว่าถ้าเราดูดีขึ้นเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
ทำครั้งแรกเลย ปรับโหงวเฮ้งใช่ไหม
ครับ
ทำไมถึงอยากทำเอ่ย
อยากดูดี
ดูดีขึ้น
มีความมั่นใจมากขึ้น
แต่มีสันแล้วนะ จะได้เห็นชัดขึ้นหน่อยเนาะ อันนี้ถ้าเดิมฐานจมูกมันกว้างนะ ก็คือมันเอาแบะออกด้านข้างเนาะ สันเดิมมีอยู่ระดับหนึ่งแล้วครับ เพียงแค่มันแบบคมชัด เวลามันถ่ายรูปมันเลยดูแบบแบนๆก่อนเดี๋ยวมันสายประกวดเนาะ มันจะต้องไฮไลท์เยอะหน่อย เดี๋ยวหมอจะตะไบด้านข้างคือมัน smooth ขึ้นเนาะ จะทำจมูกให้ยาวขึ้นหน่อยแล้วให้ให้มันดูเรียวขึ้น แต่บัดได้ทำออกมาแล้วแข็งโป๊กนะ จะออกมาเนียนธรรมชาติ อันนี้เคสเรียบร้อยนะครับ หลังทำเสร็จทันทีทำให้โด่งขึ้นมีมิติขึ้น เห็นไหมดูเรียวขึ้นปลายหุบเข้าเล็กน้อย ความสูงซิลิโคนเริ่มจากตรงนี้ หน้าผากนิดนึงแล้วก็ลงมา มันจะลงมา curve นิดนึงแล้วก็เป็นสัน ตรงปลายจะมีหยดน้ำนิดนึง มาข้างหน้าหน่อยนะเมื่อเห็นรูจมูกน้อยๆโหงวเฮ้งก็จะดีแล้วก็จะได้เทสามวันจะบวมกว่านี้ หลังจากสามวันจะค่อยๆเริ่มยุบบวม แล้วเดี๋ยวทรงจะค่อยๆเริ่มเห็นสองอาทิตย์นั่นแหละ ทรงก็จะเห็นเรื่อยๆ ถ้าเราจะออกงานประมาณเดือนนึงอ่ะน่าจะกำลังพอดีกำลังเท่ละมุนพอดี final ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีเนาะ อันนี้สรุปก็จะเป็นตะไบเพิ่ม interdome ตรงปลาย เอลิส triple lock ถ้าออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงเบ่งเนาะประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่าแผลช่วงแรกมันปิดเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้แรงเบ่งมันขึ้นจมูกขึ้นหน้า weight training อ่ะมันจะปริได้ เออแต่ถ้าสองอาทิตย์หลังตัดไหมสามารถเดินเบาๆได้ อาหารการกินที่ทำให้แผลติดเร็วเนาะกลุ่มโปรตีนกินเลย ถ้าออกกำลังกายอยู่แล้วก็กินเวย์ต่อได้ เนื้อนมไข่ถั่วป่าได้หมด แผลมันจะติดเร็ว มันจะแข็งแรงเร็ว
ตอนนี้อาจจะยังบวมอยู่ครับ เดี๋ยวทุกคนรอติดตามหลังหายบวมได้เลย ใครอยากเปลี่ยนตัวเองเหมือนผม เข้ามาปรึกษาก่อนได้ที่เชียงใหม่ ALIST Clinic ครับ
A choice for yourself.